สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง PAMADU ของเรานะครับ พาคุณผู้ชมมาขอพรนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านใดที่เป็นสายมูนะครับ จะต้องไม่พลาดนะครับ ที่นี่คือศาลพระพรหมนะครับ ศาลพระพรหมจะอยู่ที่แยกราชประสงค์นะครับ หรือท่านใดที่นึกไม่ออกนะครับ ก็ ให้นึกที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เซ็นทรัลเวิลด์ตรงข้ามจะเป็นบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับ เดินตรงมานะครับ จะเจอสี่แยก ศาลพระพรหมจะอยู่ตรงสี่แยกเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ช้างที่เป็นสีทองที่เราได้เห็นมาสักครู่นี้นะครับ คือผู้ที่นำมาแก้บนในวันนี้นะครับ สำหรับศาลพระพรหมที่นี่นะครับ ก็จะมีชาวต่างชาติ หลากหลายเชื้อชาตินะครับ ที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะแวะเวียนกันมากราบไหว้ขอพรนะครับ ที่นี่ก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นชนชาติใดก็ตามนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยนะครับ ก็จะไม่พลาดที่จะแวะมากราบไหว้ขอพร ที่ศาลพระพรหม แยกราชประสงค์แห่งนี้นะครับ และเมื่อขอพรไปแล้วนะครับ พรนั้นได้สำเร็จดังที่ใจหมายนะครับ ก็ได้กลับมาที่เมืองไทยอีกครั้ง เพื่อที่จะมาแก้บนให้กับศาลพระพรหมนั่นเองนะครับ เมื่อก่อนนั้นนะครับ ที่นี่ก็ จะให้จุดธูปเทียนบูชาได้ตามปกตินะครับ หลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมา ทางศาลพระพรหมนะครับ ก็งดการจุดธูปเทียน ดังนั้นท่านใดที่จะนำธูปเทียนมา กราบไหว้บูชาก็ปักไว้บริเวณสถานที่ที่จัดเตรียมไว้ให้นะครับ โดยมีกระถางธูปก็ปักธูปโดยไม่ต้องจุดนะครับ แล้วก็นำเทียนมาวางไว้ อธิษฐานให้เรียบร้อยนะครับ ก็นำมาวางไว้ตามจุด ก็ทำให้บรรยากาศที่นี่นะครับ มีบรรยากาศที่ดีมากขึ้น ไม่มีควันธูปนะครับ สมัยก่อนที่ผ่านมานะครับที่นี่นั้น จะมีควันธูป เต็มไปหมดนะครับหลายคนที่แพ้กลิ่นควันธูปนะครับก็จะอยู่ที่นี่นานไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ามีผู้คนมากราบไหว้บูชากันไม่ขาดสาย ธูปนั้นก็ จะ ฟุ้งกระจายเต็มนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้จุดธูปเทียนไปแล้ว ทุกคนก็สามารถที่จะยืนอธิษฐานหรือมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ ดูความงดงามของพระพรหมนะครับที่นี่ได้นานขึ้นนะครับ และนี่คือช้างครับคุณผู้ชมที่ ผู้ที่มาแก้บนนะครับได้ซื้อถวายนะครับก็ได้นำมาไว้เรียงกันบริเวณนี้ ก็มีหลายขนาดนะครับ ท่านก็ไม่ต้องหาที่อื่นมานะครับที่นี่ก็จะมีบริการให้ทุกอย่างนะครับ สิ่งใดที่ไม่เหมาะสมที่จะนำมาไหว้พระพรหมนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะคอยชี้แนะ แล้วก็ไม่ได้นำสิ่งนั้นมาวางจำหน่ายให้บูชากันนะครับสำหรับของที่จำเป็นจะต้องไหว้นะครับก็มีหลากหลายให้เลือกนะครับหลากหลายราคาดังนั้นท่านที่จะมากราบไหว้ขอพรพระพรหมนะครับก็สามารถมาตัวเปล่านะครับ แล้วก็มา หาซื้อบูชานะครับที่บริเวณศาลพระพรหมได้เลยนะครับ เราจะเห็นว่าบริเวณพื้นที่ที่ให้วางดอกไม้ธูปเทียนและของเซ่นไหว้ต่างๆนะครับก็จะมีทั้งหมดสี่ทิศด้วยกันนะครับ ในแต่ละทิศนะครับก็เต็มไปด้วย พวงมาลัยนะครับซึ่งเป็นดอกดาวเรืองเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองนะครับในหน้าที่การงานในสิ่งต่างๆนะครับส่วนใหญ่แล้วจะมี ให้พรที่สมหวังนะครับเรื่องของการงาน มาขอเรื่องงานนะครับก็จะได้งานตามที่ทุกคนได้ปรารถนากันไว้นะครับ แอดมินเองก็ได้มาที่นี่หลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็เคย ถวายนางรำด้วยนะครับ สำหรับที่นี่นั้นมาแต่ละครั้งนะครับก็จะมีบรรยากาศที่เต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมากนะครับ ใครที่กลัวร้อนก็เตรียมหมวกมานะครับแต่ว่าถ้า จะกางร่มก็คงจะลำบากนะครับเพราะว่า ผู้คนมาขอพรกันไม่ขาดสายนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เกะกะแล้วก็ไปโดนคนอื่นได้นะครับ ก็ใส่หมวกสำหรับท่านที่ไม่ได้กลัวร้อนนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ยังหาร่มที่เป็นร่มขนาดใหญ่สีเขียวสีน้ำเงินที่ท่านเห็นในภาพนะครับมากางไว้ให้ให้ท่านได้นั่งอาศัยร่มเงาตรงนี้นะครับในการ สวดขอพรนะครับศาลพระพรหมที่แยกราชประสงค์แห่งนี้นะครับ ไม่ว่าแดดจะร้อนแรงขนาดไหนในวันไหนนะครับหรือจะมีฝนตกลงมา ผู้คนที่มากราบไหว้ขอพร มาแก้บนนะครับก็ไม่ย่อท้อคนแน่นทุกวันนะครับ ที่นี่ก็จะให้ ขอพรครั้งละหนึ่งอย่างนะครับคุณผู้ชมท่านที่ขอพรสิ่งใดก็อธิษฐานนะครับขอพรสิ่งนั้นตั้งจิตตั้งมั่นนะครับให้ดีเราก็อธิษฐานบอกชื่อบอกนามสกุลให้ท่านทราบด้วยนะครับ สิ่งของที่ควรจะ นำมาแก้บนนะครับก็จะมี พวงมาลัยดอกไม้นะครับ รวมทั้ง ช้างม้านะครับที่เป็น ตัวขนาดเล็ก มาจนกระทั่งถึงขนาดใหญ่สีทองที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ รวมไปถึงนางรำด้วยนะครับนางรำที่นี่ก็จะมีหลายชุดนะครับตั้งแต่ชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่นะครับแล้วแต่เราจะเลือกนะครับก็จะมีกำหนดราคาไว้นะครับเขียนไว้ชัดเจนท่านก็สามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็จะเขียนชื่อ เขียนนามสกุลนะครับให้กับนางรำแต่ต้องต่อคิวนะครับคุณผู้ชม เพราะว่ามีผู้มา บูชา แก้บนด้วยนางรำเนี่ยเยอะมากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาตินะครับที่สำเร็จเสร็จผลแล้วก็ย้อนกลับมาเมืองไทยมาแก้บนกันนะครับ เมื่อถึงคิวของเรานะครับนางรำก็จะเรียกชื่อนะครับเราก็ถอดรองเท้าแล้วก็ไปนั่งที่เบาะนะครับ จะมีเบาะวางไว้ที่ด้านหน้านางรำนะครับแล้วเราก็ คุกเข่าประนมมือนะครับ หันหน้ามาทางศาลพระพรหม จากนั้นเมื่อนางรำนะครับเริ่มที่จะรำถวายนะครับเราก็อธิษฐานบอกกับพระพรหมนะครับว่า พรที่ได้ขอไปนั้นได้สำเร็จแล้ว ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลนะครับ ได้นำนางรำนะครับมาถวายให้กับพระพรหมตามที่ได้สัญญาไว้นะครับแล้วก็ให้พูดคำว่า ต่อจากนี้ไปขอให้เป็นอันจบกันสำหรับคำคำขอพรที่เคยขอไว้นะครับ ให้พูดคำว่าจบกันด้วยนะครับ ซึ่งคำนี้นั้นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอยู่ที่นี่นะครับก็ได้ให้คำแนะนำไว้ แอดมินเองก็จำไว้ตั้งแต่นั้นมาแล้วก็ใช้คำนี้มาโดยตลอดนะครับ หลังจากที่เราพูดคำว่าขอให้จบกัน จากพรที่เคยขอครั้งที่แล้วและ ถวายนางรำ ให้ในครั้งนี้นะครับเมื่อเราพูดเสร็จแล้วหากเราต้องการที่จะขอพรในครั้งต่อไปนะครับก็ให้ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานขอกันอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะครับ ซึ่งพอในแต่ละครั้งก็ให้จบกันไปทีละอย่างทีละอย่างตามที่เราขอนะครับ ซึ่ง นางรำจุดนี้นะครับก็จะมี ปี่พาทย์นะครับเล่นสดนะครับแล้วก็นางรำก็ จะจัดชุดไว้ให้นะครับถ้าเป็นชุดใหญ่ก็จะลงเต็มพื้นที่เลยนะครับถ้าเป็นชุดเล็กนะครับก็ ส่วนหนึ่งก็จะนั่งพักอยู่ด้านหลังนะครับคุณผู้ชม ส่วนบริเวณที่จะมาติดต่อนะครับ จองคิวนางรำก็จะอยู่ด้านข้างด้วยกัน บริเวณที่ขายดอกไม้นะครับ ครับก็ได้เสร็จสิ้นไปนะครับสำหรับ การถวายนางรำกับพระพรหมนะครับ สำหรับท่านใดที่เป็นชาวต่างชาตินะครับแล้วก็อยากจะมา ชมนะครับนางรำที่แต่งเป็นตัวพระตัวนางนะครับหลายคนก็เมื่อกราบไหว้บูชาขอพรเสร็จแล้วนะครับก็มา ยืนชมกันนะครับแล้วก็บันทึกภาพนะครับกลับไปฝาก เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับให้ได้ชมกันที่นี่ก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับชาวต่างชาติก็จะรู้จักกันว่าถ้ามาประเทศไทยก็จะไม่พลาดที่จะมากราบไหว้ขอพรพระพรหมที่แยกราชประสงค์แห่งนี้นะครับคุณผู้ชม สำหรับคนไทยนะครับก็มีมาเรื่อยๆนะครับ คนไทยอาจจะยังไม่ทราบมากนะครับว่าที่นี่นั้นมีความศักดิ์สิทธิ์มากมายเพียงใดนะครับก็ รวมทั้งมีสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายกระจายอยู่เต็มพื้นที่ของประเทศไทยนะครับก็ทำให้คนไทยได้กระจายกันไปขอพรยังจุดต่างๆนะครับแต่สำหรับที่นี่นั้นแอดมินเคยขอ หลายอย่างแล้วนะครับก็สำเร็จผลตามที่ขอไว้ทุกประการนะครับคุณผู้ชมก็ ท่านใดที่มีโอกาสนะครับก็อยากจะให้แวะเวียนกันมานะครับ ที่นี่เดินทางง่ายนะครับจะมาด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับก็ มีสถานีจอดนะครับ แล้วก็เดินมาอีกนิดเดียวนะครับหรือว่าจะมาทางรถโดยสารประจำทางนะครับรถเมล์ก็มีหลายสายนะครับที่ผ่านจุดนี้ ถือได้ว่าสะดวกสบายมากๆนะครับที่จะเดินทางมาจุดนี้นะครับ เมื่อท่านเดินข้ามถนนมานะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับคอยดูแลความปลอดภัยให้กับพวกเราตลอดเวลานะครับแล้วก็ขอให้รักษา ความมีวินัยนะครับในการใช้ ถนนนะครับในการเคารพกฎจราจรสัญญาณไฟข้ามถนนต่างๆด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมี แม่ค้าบางกลุ่มนะครับที่อยู่ด้านนอกรั้ว อาจจะให้ท่านนั้น ชักชวนให้ท่านไปซื้อดอกไม้ ซื้อสิ่งต่างๆนะครับที่อยู่ด้านนอก ตรงนั้นนะครับเงินที่ท่านซื้อนะครับก็จะไม่ได้นำมาบูรณะปฏิสังขรณ์ ศาลพระพรหมนะครับเพราะว่าเป็น แม่ค้าด้านนอกนะครับ ทางศาลพระพรหมเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็ ขอความร่วมมือนะครับให้ท่านเข้ามาซื้อ ดอกไม้ธูปเทียนสิ่งต่างๆที่อยู่ในบริเวณรั้วด้านในของศาลพระพรหมนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการทำบุญแล้วก็ นำมาดูแล รักษาสถานที่แห่งนี้ให้อยู่ต่อไปอย่างสง่างามคู่กับคนไทยต่อไปนะครับ คุณผู้ชมดูดอกไม้นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าด้านในจะมีโต๊ะขนาดใหญ่นะครับเป็นโต๊ะหน้าขาววางไว้ให้นะครับก็วางดอกไม้พวงมาลัยดอกดาวเรืองนะครับเต็มสูงบางท่านที่ตัวไม่สูงมากนะครับก็อาจจะเอื้อมไม่ถึงที่จะวางไว้ด้านบนนะครับแล้วก็จะมี คล้องไว้ตามรั้วนะครับแล้วก็ด้านหน้าที่มีโต๊ะ ให้วางสำหรับของที่จะนำมาบูชานอกเหนือจากดอกไม้นะครับก็มีให้ ท่านก็สามารถวางไว้ตรงนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ที่เป็นเสื้อสีดำนะครับที่ท่านเห็นยืนอยู่ด้านใน โบกไม้โบกมือนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะคอยดูแล พวงมาลัยนะครับที่ มีแนวโน้มที่จะโค่นลงมานะครับก็เก็บออกไปบ้างนะครับระหว่างวันก็พยายามที่จะ เก็บบางส่วนนะครับ เก็บไว้ด้านในเพื่อที่จะไม่ให้ร่วงหล่นลงมาแล้วก็ อาจจะทำให้เกิดความไม่สวยงามนะครับ ส่วนธูปเทียนที่ปักไว้นะครับก็เต็มกระถางแน่นจนไม่มีที่จะเสียบนะครับเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเก็บบางส่วนนะครับ บางส่วนก็ยังเหลือไว้เพื่อที่จะ ให้พระพรหมนะครับได้ รับ สิ่งบูชาที่ทุกคนได้นำมาถวายในครั้งนี้นะครับ เ, เมื่อถึงเวลาที่จะต้องปิดนะครับไม่ให้ บุคคลภายนอกเข้ามากราบไหว้แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะเคลียร์ดอกไม้ธูปเทียนทั้งหมดนะครับออก แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ วันต่อมาก็จะเริ่มเปิดให้เข้าไปกราบไหว้กันใหม่นะครับดอกไม้ก็จะเต็มแบบนี้อีกทุกวันนะครับคุณผู้ชมแอดมินมากี่ครั้งเนี่ยก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้ทุกครั้งนะครับไม่มีครั้งไหนที่ ดอกไม้ธูปเทียนจะเบาบางหรือว่าจะน้อยนะครับ จะเห็นแต่มากขึ้นมากขึ้นแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วก็เดินทางมาง่ายมากด้วยนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับท่านที่ ยังจะทำกิจการใดๆนะครับเรื่องเกี่ยวกับการงานหน้าที่การงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านราชการนะครับงานทางด้านค้าขาย หรืองานที่ เป็นเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานต่างๆนะครับก็มาขอพรกันได้ เราจะสังเกตนะครับว่ามีร่มนะครับสีเขียวสีน้ำเงินนะครับที่วางไว้เรียงรายนะครับนั่นก็ เป็นที่กำบังแดดนะครับ ท่านก็สามารถที่จะไปอาศัย ร่มต่างๆนะครับที่วางรอบๆนี้กำบังแดดได้ในขณะที่อาจจะรอเพื่อนนะครับในการขอพร อาจจะ ไปนั่งสวดขอพรด้วยตนเองนะครับ ท่านใดที่ ไม่มีบทสวดนะครับก็มาขอได้ที่จุดจำหน่ายดอกไม้นะครับหรือว่าท่านที่จะเปิดดูในโทรศัพท์มือถือนะครับก็เปิดได้เลยแล้วก็สวดนะครับบางท่านก็สวด หลายรอบนะครับแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน นานนะครับก็จะต้องอาศัยร่มเหล่านี้นะครับในการช่วยเหลือเอ่อให้ทุกคนนั้น ได้มีความสุขนะครับในการขอพรแล้วก็ไม่ร้อนนะครับไม่เจอแดด ถ้าเราสังเกตนะครับเราจะเห็นว่าจะมี เยาวชนนะครับ เป็นวัยรุ่นแล้วก็วัยทำงานนะครับวัยกลางคนที่มาขอพรนะครับ เพราะว่าที่นี่นั้นที่แอดมินได้พูดไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าขอพรเรื่องของการงานนะครับ <coughs> ดังนั้นเราก็จะไม่ค่อยเจอผู้สูงอายุนะครับซึ่งโดยธรรมชาติแล้วผู้สูงอายุเนี่ยก็จะ ไม่ได้ทำงานแล้วนะครับก็จะ หมดหน้าที่การงานแล้ว ดังนั้นผู้ที่ยังจะต้องทำงานกันต่อไปนะครับก็คือเยาวชนนะครับแล้วก็ผู้ที่เป็นวัยกลางคนต่างๆนะครับอันนี้ก็จะมี ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับของประชากรที่เข้ามากราบไหว้บูชาพระพรหมแห่งนี้ครับ เมื่อก่อนจะมีบ่อมีโอ่งน้ำด้วยนะคุณผู้ชมเอาไว้ให้ล้างมือแล้วก็เอามา ปะพรมบนศีรษะนะครับแต่วันนี้ไปไม่เจอนะครับแต่ว่าจะมีแก้วที่ใส่ดอกบัวนะครับแล้วก็นำไปวางไว้ตรง ข้างองค์ของพระพรหมเลยนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะส่งแก้วออกมาให้ แล้วก็พูดเป็นภาษาจีนนะครับ ว่าให้เราเนี่ยนำน้ำเนี่ยมาปะพรมศีรษะนะครับ ก็ ถือว่าเป็น สิ่งเป็นพรนะครับ ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ กดติดตามช่อง PAMADU ของเราที่จะพาทุกคนนะครับ มาเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะครับ แล้วก็มากราบไหว้ขอพรกัน แล้วก็อย่าลืมมีโอกาสก็มานะครับ ที่แยกราชประสงค์นะครับ มากราบไหว้ขอพรศาลพระพรหมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ